สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม City Banna ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ย ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่เข้ามาแล้วใน map แล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมมีเงินนะครับ ตอนนี้อยู่ 4,000 ผมเคยเล่นมาแล้ว ผมนะครับจะเป็นชาวไร่ ชาวนา ชาวสวนอะไรก็ได้ โอเคไป play กันนะครับ อันนี้น้องไม่คนเลือกนะครับ น้อง ก็เลือกมาให้เป็นนักข่าว ผมก็เลยต้องโอ้โหเกือบโดนรถชนไปแล้วไหมล่ะครับ โห มาผมต้องเปลี่ยน job ก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากเป็น ชาวนานะครับ เพราะอาชีพเก่าผมก็เป็นชาวนา ผมมีเงินอยู่นะครับ 4,992 เดี๋ยว summon มอเตอร์ไซค์ออกมาก่อน แวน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 มันจะชอบมีคนเปิดเพลงด้วยนะครับ แบบเมลอน เพลงเมลอน ได้ยินทุกวันในเกมนี้ อันนี้ผมก็เล่นอยู่นะครับ มีคนแชทโลกด้วย โอ้โห มีคนพิมพ์ว่าขอเงินหน่อย แล้วก็นั่นแหละครับ ดีจ้า อุ้ย จะมืดแล้วเหรอ อ๋อ ตอนนี้ อันนี้ตอนบ่าย เริ่มเสียงดีกว่า
บอกรู้ด้วยสิว่าทำอะไรอยู่
ตอนนี้ โอ้โห เคครับ ตอนนี้นะ มืดยังไม่มืดเหรอ อ๋อ แล้วใครมันมาเหยียบข้าวผมเนี่ย โอ้ยโมโห มีคนมาเหยียบข้าว เอาซื้ออันนี้มาก่อนนะครับ ต้องซื้อมานะครับ แล้วก็ ต้องไปพิมพ์นะครับ ในแชทโลกว่า พูดว่า ขายผลไม้ฟรี10 บาท อันนี้ผมพูดเบิ้ลนะคะ เพราะเมื่อกี้มันอันนั้น ขายผลไม้สดแล้วก็พิมพ์ไป เดี๋ยวก็จะมีคนตอบมาเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถไปก่อน นั่นแหละครับ เงี้ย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 อะไร นี่คือรถจักรยานขายของ โอ้ยติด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  ติดโอเค แต่สักพักจะมีคนมาซื้อกันเองนะครับ มันก็น่าจะไม่เป็นอะไรหรอก
ระหว่างนี้อย่าลืมกดไลค์
ระหว่างที่ดูไปก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
อะไรก็
ตอนนี้เข้าเซเว่นมาก่อนนะครับมา จะมาซื้อข้าวนะครับข้าวกินก่อน เพราะตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะครับนี่กิน ด้านหน้าร้านเซเว่นมีเฉาก๊วยชากังลาวขายด้วยนะครับ ใน City Banna เนี่ยมีทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเป็น
ดวงฤดีป่ะ
map คนไทยนะครับ
เฉาก๊วยชาวกังลาวดวงฤดี
ฮะ อะไรนะ อันนี้นะครับคือคนใน map นี่แหละทุกคนเนี่ยคือไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์หมด
แอดผมมาได้นะผมชื่ออะไรในเกม
คือถ้าเกิดอยาก add ใครเล่น Roblox ก็ add มาเลย
แล้วชื่อเจ้าของช่องชื่ออะไรครับ
ก็ชื่อ VI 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 VA 2000 แค่นี้แหละ ไป ขับจักรยาน
วีโววีว่า
ขับกลับบ้านดีกว่าไม่ใช่สิ เนี่ยครับร้านเฉาก๊วยชากังลาว
ก๊วยแท้
อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับ เพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา ไปเกี่ยวข้าวไปเรื่อยๆ โอเคตอนนี้14แล้วเอา แป๊บนึงนะครับผม ขอไป
คอก่อนไหมสี
เข้า ห้องน้ำก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้น้องมาเล่นแทนก่อนอันนี้น้องเล่นแทนอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมกลับมาแล้ว
อืม
น้องนะครับกำลังเกี่ยวข้าวแบบสนุกสนาน อยู่
ก็เราไปขายที่
เกี่ยวข้าวนะครับจะได้เงินครั้งละ3 บาท เดี๋ยวจะไปตั้งรถขาย ของแล้วเราก็พิมพ์ไปในแชทโลกว่า ขายไอซะ ขายผลไม้สด10 บาท จะเอาอะไรก็บอกมาตอนนี้นะครับน้องผมกำลังเกี่ยวข้าวให้ถึง30ตามที่ผมบอก จริงด้วยจริงใช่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  มันกำลังเดินเกี่ยวข้าวแบบสนุกสนาน อ้าวแล้วน้องทำอะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับน้องเดินมาอีกแล้ว อ๋อ โอเคน้องเกี่ยวเพิ่มเพื่ออะไร โอเคนะครับตอนนี้น้องเอามาใส่ไว้ในนี้แล้วโอเค เอามาให้พี่เล่นได้แล้ว โอเค จะเอา คราวนี้นะครับพันผมเล่นแล้วนะครับ ฮึบกระโดดฮึบกระโดดเอ้าเฮ้ยขี่ควายได้ด้วย เฮ้ยขี่ควายได้ด้วยครับทุกคน
บัฟฟาโล พูดให้เหมือน
เมื่อกี้ผมต้องกด โอ้ย ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ ยืนนิ่งไปเลย ไปเกี่ยวข้าวต่อกัน ไม่ต้องละ เอารับของขวัญก่อนนะครับ เอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับ เพื่อ พิมพ์แชทโลกเลย เย้ แล้วก็พิมพ์ว่า ใคร ก็ได้มาซื้อ หน่อย ผมจนมาก นี่แค่นี้แหละ easy แล้ว แล้วก็จะมีคนมาซื้อเองนะครับ ผมจะพิมพ์ ผมจะพูดว่า ซื้อได้หน้านา แต่มันก็ไม่ให้ผมหน้านาสักที ก็เลยต้องพิมพ์เลย นี่
เออทำอะไร
เดี๋ยวสักพักก็จะมีคนมาอันนั้นเองนะครับ รอก่อนนะครับ เอ้ย มีคนพิมพ์ด้วยครับว่า นั่นแหละ WFH
What the WF
มันเป็นคำหยาบของอังกฤษอะครับ
What เจ้า What the fuck
ขายอะไรอ่ะ โอเค มีคน โอเค เดี๋ยวสักพักผมต้องขับไปหน้าร้านทองแล้ว แน่ๆ เพราะว่ามันจะมีคนบอกให้ผมไปหน้าร้านทอง มารอที่หน้าร้าน นั่นแหละ เดี๋ยวสักพักจะมีคนมาซื้อนะครับ
จะหมดแล้วอีก2 นาที
โอเค เดี๋ยวไปซื้อ
คลิปนี้ก็นานหน่อยนะครับ
โอเค เฮ้ย มีคนโอนเงินมาให้ผม700ด้วยนะครับ ขอบคุณคนที่โอนเงินมาให้ด้วย
ถ้าเห็นคลิปนี้ คอมเมนต์ด้วยบอกสิ
ถ้าเห็นคลิปนี้คอมเมนต์ด้วยว่าให้โอนตังคืนไปให้เขา ให้โอนตังคืนไปให้คนอันนั้น ขอบคุณมากครับ แล้วผมก็มีโอนเงินให้คนอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้มีคนเต้นอยู่ โอเค จอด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 ก่อน จะมีคนมาซื้อนะครับ นี่ไงครับ นี่คนมาซื้อ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นโจรซะด้วย เย้ มีคนซื้อของแล้ว
เป็นโจรซะด้วยเย้
กำลังหาร้านทองอยู่นะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับ
แคปชั่นอะไรดีเนี่ย
อันนี้นะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าร้านทองอยู่ไหนเดี๋ยว ตาม GPS ไปก่อน
เกือบหลับแต่หลับกลับมาได้นะ
โอเค GPS บอกให้ไปทางนี้นั่นไงร้านทอง เย้กลับมาถึงร้านทองแล้ว ปี๊บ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  จริงๆมันต้องบีบแตรด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมปิดเสียงเอาไว้ โอเคมันออกมาแล้วนะครับไอคนที่บอกว่าจะซื้อ โอเคที่เหลือคือรอให้คนซื้อ
มีรถมอไซค์ได้ไงบอกเพื่อนๆหน่อยดิครับ
อันนี้นะครับผมไปซื้อมานะครับรถมอเตอร์ไซค์ใครจะซื้อไปเก็บเงินมา 4,500 บาท
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อรถขายของแบบผมเนี่ย
รถขายของ
ง่ายๆ แค่ซื้อแค่ 1,250 บาทแต่ว่ามันจะอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นจักรยาน โอเคมืดแล้วตอนเนี้ย ที่ผมไปได้เงินมา
ใช่
ตั้ง 4,000
อืม
ทันเนี้ยนะครับเพราะว่ามันมีคนโอนตังมาให้ผมนะครับ
ขอบคุณมากด้วยลูก
ครับต้องขอบคุณคนที่โอนตังมาให้นะครับมาเป็นคนที่โอนตังมาตั้งแต่ช่วงที่ผม เล่นโลเล่นไอซิตี้บ้านนาครั้งแรก โอนเงินนะครับมา
อย่าเรียกมันอย่า
8,000 เขาโอนเงินมาให้ผม 8,000
ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน
ซื้อเฉาก๊วยชากังลาวกินกันดีกว่า
นะครับเฉาก๊วยชากังราว ของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
เฉาก๊วยชากังลาวนะครับเป็นเฉาก๊วยของ
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก
แท้นะครับไม่เหมือนเฉาก๊วยในตลาด
ประเทศจีนนะครับ
นะครับเฉาก๊วย
ระหว่าง
เรานำเข้าจากประเทศ
นะครับ
ซื้อ
จีนก็ลองมา
เป็น
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูซิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
สมุนไพรจีนนะครับอันนี้พูดติดๆขัดๆหน่อยเพราะว่าแบบ
มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่าน
ไปก๊อปปี้เขามาไงไปก๊อปปี้เขามา
ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิม
ซื้อน้ำโค้กกินหน่อย โกโกโก้
อร่อยแล้ว ก็ยังมี
เอาอย่าลืมกดด้วยหมดเวลา
ประโยชน์กับร่างกายด้วย
เอ้ย
แล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้มีพระเดินผ่านไป
เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ
เอาตังค์ให้พระ50 บาทด้วยมา
ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ
ทำบุญตักบาตร
ข้ออักเสบ
ให้เงินพระ50
นี่คือ
วันนี้นะ
ประโยชน์ของเฉาก๊วย
สือถวายนะครับ ได้บุญซะด้วยเราเย
มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิม
้ เราได้บุญแล้ว
อย่าลืมกดไลค์
หรือว่า
กลับไปทำนากันดีกว่า
กินกันได้นะครับ
ตอนนี้ก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับก็
บางคนบอกโอ้
ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์
แชร์
ให้ผมด้วยนะครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมรถล้มรถคว่ำตกลงไปในนานะครับ
ขอสัก20ไลค์จะมาทำคลิปใหม่ครับ
ถ้าเกิดมีคนกดไลค์ถึง10ไลค์ผมจะมาทำ City Banna อีกครั้งหนึ่งผมจะทำตาม ที่ไอคนที่บอกให้ ไม่สิคนที่บอกให้ผม ทำให้ว่าให้ทำอะไรนะครับ
เจอกัน EP 2
พูดติดๆขัดๆหน่อย เจอกัน EP 2นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
แล้วก็สวัสดีได้ไหมบ๊ายบาย
แล้วก็บ๊ายบายนะครับ